โย่สวัสดีทุกท่านครับ ในตอนนี้ก็เพิ่งจะเห็นนะครับ ผมมาเพิ่งจะเห็นนะว่ามันมี เนี่ยกล่อง step มาอีกแล้วนะครับ ก็ โอเคครับ จะมาเปิดสักหนึ่ง step นะครับ สี่ตัวเลย จัดไป หนึ่งชิ้นก่อนนะครับ ปั๊บ ยอมรับครับ โอเคครับ จัดไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ มาเปิดเล่นๆนะครับ คงไม่ได้ของดีหรอกเนาะ top 200 4ใบ จัดไป ฮึบ ซูมาครับ ออสการ์ คาซึยาส อะไรเนี่ย มิลิก อยู่อาแจ็คนะครับ โอเค top 104ใบครับ จัดไปเรื่อยๆ ยาวๆ เปิดไปเลยทีเดียว เจมส์โรดริเกส ฮาเมสโรดริเกสนะครับ อารอนแรมซี่ กอตเซ่ แล้วก็ ลอริสนะครับ top 52ใบ ไป เฮ้ย คริสมอลลิงครับ 35 ล้าน อะไรเนี่ย เดบาร่านะครับ โอเค ใบสุดท้าย แกเรตเบลจงมา แกเรตเบลจงมา ไป โอ้โห กองเต้นะครับ เติมไปก็ประมาณ คร่าวๆ 450 บาทนะครับ ก็ เจ๊งเอา โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ ฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วย แล้วพบกันครับ Peace.